สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ น้องหมา พันธุ์มัลทีสนั่นเอง พันธุ์ขนยาวนะคะ อันนี้น้องก็เพิ่งจะมาบ้านได้วันแรกนะคะกำลังสำรวจบ้านเลย นี่นะคะก็ชอบกัดเอามากๆเลยนะคะ เพราะว่าฟันน้องอ่าเพิ่งจะขึ้นเนาะยังขึ้นไม่ครบด้วยนะคะ ก็เลยชอบกัดนู่นกัดนี่นะคะ
วันนี้อลิสก็จะมาพูดถึง สิบ อย่างสำหรับคนที่กำลังศึกษาหรืออยากเลี้ยงน้องหมานะคะ ที่ควรรู้ สิบ อย่างนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ควรจะมีเวลาให้กับน้องหมานะคะ เพราะว่าน้องหมาเนี่ยจำเป็นจะต้องออกมานอกบ้านมาขับถ่ายมาดมกลิ่นของหมาตัวอื่นอะไรอย่างนี้เนาะ เพื่อที่จะลดภาวะความเครียดให้กับน้องหมานั่นเองนะคะ ควรจะมีเวลาให้กับน้องหมามากๆเลยนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยควรจะพาออกมาเดินเล่น วันละครั้งนะคะ อย่างของอลิสเนี่ยจะพาออกมาเดินเล่นวันละสองครั้งนะคะ เช้ากับเย็นเนาะ อย่างที่สองนะคะก็เนื่องจากขนของน้องมัลทีสเนี่ยยาวนะคะ เราจึงจำเป็นจะต้องหวีขนให้น้องทุกวันนะคะ อย่างน้อยๆถ้าขี้เกียจขี้เกียจหน่อยก็จะอาทิตย์ละครั้ง แต่ว่าของที่บ้านเนี่ยจะหวีให้น้องทุกวันนะ เพราะถ้าไม่หวีเนี่ยขนเขาพันกันง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครที่ไม่อยากหวีนะคะ ก็สามารถตัดขนให้สั้นลงได้นะคะ ไปที่ร้านตัดขนแล้วก็เลือกทรงให้กับน้องเนาะว่าจะเอาทรงไหนที่จะทำให้เราดูแลง่ายขึ้นนะคะ ก็อย่างของอลิสนะคะ ก็จะไม่ไปร้านตัดขนนะ เพราะว่าราคาค่อนข้างแพงก็เลยซื้อแบตเตอเลี่ยนจากอินเทอร์เน็ตมานะคะ แล้วก็ซื้อเซ็ตกรรไกรตัดขนน้องหมาเนี่ยจากอินเทอร์เน็ตมาเหมือนกันนะคะ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ อย่างที่สามนะคะ
นะคะก็คือการอาบน้ำให้น้องหมานั่นเองนะคะ เราก็จะอาบให้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งพอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผิวของน้องบางมากๆนะคะ แล้วก็ไดร์ขนให้แห้งด้วยนะคะ
อย่างที่สี่นะคะ ก็คือการตัดเล็บให้น้องหมานะคะ อันนี้ถ้าเราไม่กล้าที่จะตัดเล็บให้น้องนะคะ ก็สามารถที่จะไปร้านตัดขนนะคะ แล้วก็ให้เขาตัดเล็บให้ได้นะคะ ก็ส่วนตัวก็จะตัดเองนะคะ ก็จะใช้กรรไกรตัดเล็บ และเวลาตัดก็ควรที่จะระมัดระวังไม่ให้โดนเนื้อข้างในน้องนะคะ ไม่งั้นเลือดจะออกเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีเลือดออกนะคะ ให้ หยุดเลือดทันทีนะคะ โดยการซื้อยาหยุดเลือดมาเตรียมเอาไว้ อย่างที่ห้านะคะ ก็คือการเช็ดหูให้น้องหมาน้องแมวนะคะ โดยเฉพาะน้องมัลทีสเนี่ย หูเขาจะพับเนาะ แล้วก็จะทำให้ ลมเนี่ยไม่สามารถเข้าไปถ่ายเทในหูได้ดีเท่ากับน้องหมาที่ขนสั้นเนาะ เพราะงั้นเราก็จะเป็นต้องมีตัวนี้ในการช่วยเช็ดหูน้อง อย่างที่หกนะคะ ก็คือแผ่นรองฉี่น้องนั่นเองนะคะ แล้วก็จะต้องมีแผ่นซับฉี่น้องด้วยนะคะ อันนี้ซื้อในอินเทอร์เน็ตได้เลย อย่างที่เจ็ดนะคะ ก็คือแปรงสีฟันยาสีฟันสำหรับน้องหมานะคะ เพื่อดูแลสุขภาพช่องปากของน้องหมานะคะ เพราะว่าน้องหมาก็จะมีกลิ่นปาก แล้วก็ฟันผุหินปูนนู่นนี่นั่นนะคะ เราจะแปรงทุกวันนะคะ เช้าเย็นเนาะ อย่างที่แปดนะคะ คืออาหารน้องหมานะคะ น้องมัลทีสเนี่ยถ้าเกิดเขาแพ้เนี่ยขน เอ่อ ตาเขาจะแดงนะคะ เพราะงั้น เอ่อ ขน ขนตาเขาอะค่ะ ขนที่ใต้ตาเขาจะแดงนะคะ เพราะงั้นก็ควรเลือกอาหารที่เหมาะกับน้อง ถ้าน้องเริ่มมีอาการ เอ่อ ตาแดงนะคะ เราก็เปลี่ยนอาหารไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะถูกกับอาหารนั้นๆนะคะ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ก็ลองหาซื้อกันดูนะคะ อาหารน้องหมามีเยอะมากนะคะ น้องหมาที่บ้านนะคะ เขาก็จะประชดนะคะ เพราะว่าเขาไม่ชอบอาหาร
ไม่ยอมทานข้าวนะคะ
เม็ดนะคะ เขาอยากกินอาหารแบบคน เขาก็จะเห่าแบบนี้
ไม่ยอมทานข้าว <laughs> ทำไมลูกให้ทิ้งเหรอ ทำอะไรต่อ
อย่างที่เก้านะคะ ก็คือการตัดแต่งขนให้น้องนะคะ อย่างบริเวณตรงตาเราก็ควรตัดนะคะ เพื่อไม่ให้ไปโดนตา ทำให้ ทำให้ตาน้องน้ำตาไหล แล้วก็ตัดตรงก้นนะคะ ทำให้เวลาน้องถ่ายอย่างเงี้ย ก็จะไม่เลอะ แล้วก็ทำความสะอาดง่าย แล้วก็ตัดตรงหูนะคะ เพราะว่าหูน้องเนี่ยจะทำให้ลมเข้าไปได้ง่ายขึ้น เพื่อป้องกันหูเป็นเชื้อรานะคะ ที่สิบอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือการฝึกให้น้องหมาหัดอยู่คนเดียวนะคะ เพราะว่าน้องหมามัลทีสเนี่ยเป็นหมาที่ติดคนมากๆนะคะ แล้วก็ห่างคนไม่ได้เลย ถ้าห่างคนเนี่ยเขาก็จะเริ่ม เริ่มเห่า เริ่ม เอ่อ เคาะประตูแล้ว ถ้าสมมติว่าเราเข้าห้องเนี่ยน้องก็จะไปเคาะประตูแล้วเนาะ เขาจะไม่ ไม่ชอบห่างคนนะคะ มันก็จะทำให้เราออกไปข้างนอกไปทำธุระอะไรได้ลำบาก ก็จะพาน้องไปทุกที่อะไรอย่างงี้ มันก็ไม่สะดวกเนาะ ก็อันนี้ก็เป็น สิบ ข้อนะคะ ที่ควรรู้ก่อนซื้อมัลทีสมานะคะ จากประสบการณ์โดยตรงเนาะ
นี่สุ โอ้เคาะประตูเคาะประตู ออกไปดูหน้าต่างกันไหมลูก ไปไปดูหน้าต่างกันไป มา มานี่มา มานี่เลย
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a here and a